ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ควา
พี่น้องที่รักวันนี้เราคงจะต้องมาฟังสิ่งที่พระเยซูเจ้าให้เป็นแนวทางดำเนินชีวิตเวลาที่
ม
พวกฟาริสีติเตียนศิษย์ของพระเยซูเจ้าว่าทำไมไม่ล้างมือไม่ทำกฎโน่นกฎนี่หยุมหยิมมากมายเหลือเกินเนี่ย พระองค์ก็พยายามที่จะสอนให้เขา เข้าใจว่าสิ่งที่ คนที่ เขา ไม่ได้ล้างมือหรือไม่ได้ทำกฎภายนอกเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนเลว แล้วก็พระองค์ก็บอกว่า สิ่งที่สำคัญนั้นไม่ใช่สิ่งที่มันเข้าไปในร่างกายของมนุษย์แล้วก็ขับถ่ายมันออกไป แต่สิ่งที่สำคัญนั้น ก็คือการที่จะต้องทำใจให้มันสะอาด แล้วก็ พระองค์ก็อยากจะเตือนพวกฟาริสีคัมภีราจารย์ทั้งหลายว่า เขา เสียเวลาอยู่กับการ ปฏิบัติกฎหยุมหยิมแต่ไม่มีเวลาที่จะทำใจให้เขาให้สะอาด อันนี้บางทีพวกเราก็จะต้องมาดูตนเองด้วยพี่น้องว่า เราถือกฎหยุมหยิมภายนอกเนี่ย แต่เรา ทำใจให้สะอาดหรือเปล่า เราสั่งคนนั้นคนนี้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ใจของเราสะอาดไหมถ้าใจไม่สะอาดนี่นะครับ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะถือกฎอะไรต่อมีอะไร แต่ถ้าหากว่าใจของเรามันสะอาดแล้ว พระองค์ก็บอกในวันนี้ว่า สิ่งที่ออกจากภายในมนุษย์นั่นแหละทำให้เป็นมลทิน จากภายในคือ ใจของมนุษย์นั้นเป็นที่มาของความคิดชั่วร้าย การประพฤติ ผิดทางเพศ การลักขโมยการฆ่าคนการมีชู้ความโลภการทำร้ายการฉ้อโกง การสัมสอนความอิจฉาการใส่ร้ายความหยิ่งยโสและความโง่เขลา สิ่งร้ายทั้งหมดเนี้ยออกมาจากภายใน ทำให้มนุษย์มีมลทิน ฉะนั้นสรุปก็คือว่า พี่น้องครับ สิ่งที่อยู่ในจิตใจของเรานั้นนะมันมีคุณค่า หรือมันไม่มีคุณค่า ถ้าเราสะสมเป็นกุศล สิ่งนั้นก็จะเป็นกุศลเป็นสิ่งที่มีคุณค่า แต่ถ้าหากเราสะสมพยศชั่วต่างๆเข้าไปแล้วเนี่ย ต่อให้เราแต่งตัวงาม ฉีดยาทำให้หน้าตานั้นขาวจั๊ว หรือว่า มีการ บำรุงผิวต่างๆนานามันไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นนะครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าโปรดทำให้จิตใจของเราขาวสะอาดบริสุทธิ์เพื่อเราจะได้เป็นลูกที่ดีของพระองค์สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง